เยาวชนในค่ายดนตรีกวีจิตรภูมิศักดิ์ได้ร่วมกันขับร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาซึ่งเป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้า โดยจิตรภูมิศักดิ์ขณะที่เขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำลาดยาวและใช้นามปากกาว่าสุธรรมบุญรุ่งในการแต่งเพลง ในวันนี้ที่บริเวณชายป่าบ้านหนองกุงตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครมีประชาชนนักเขียนและเยาวชนมาร่วมงานรำลึก สี่สิบหก ปีจิตรภูมิศักดิ์กันเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นบริเวณที่เขาถูกล้อมยิงเสียชีวิตโดยชาวบ้านและทหารขณะที่มีอายุ สามสิบหก ปีซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า และในเวลาต่อมามีการสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้แก่จิตรภูมิศักดิ์ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีพิธีบวงสรวงและกล่าวสดุดีจิตรภูมิศักดิ์โดยอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริประธานมูลนิธิจิตรภูมิศักดิ์และมีพิธีวางพวงมาลาดอกไม้คารวะจิตรภูมิศักดิ์รวมทั้งมีพิธีมอบทุนการศึกษาและปิดค่ายกวีดนตรีจิตรภูมิศักดิ์ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็ได้จัดไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
ญาณของพระอาจารย์จิตรภูมิศักดิ์เสร็จนะครับ